เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เรามา solo rank แปดสิบเก้า ดาว ถ้าชนะเกมนี้ก็ขึ้น เก้าสิบ ดาวนะครับ กับตัวหลักของผมครับผมยอน <laughs> ซึ่งทีมเรามีอารัมเม็ดส้มด้วยนะครับ นี่ยิงไปเลย เทคนิคยอนนะ ออกจากฐานปุ๊บยิงท่าสองไปเลยนะครับผม เพราะว่าท่าสองโดนปุ๊บได้นี่นะ พลังแฝงเงินเด้ง เล่นเซตนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมอาจจะปรับเปลี่ยนของนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ต้องออกมุลาก็ได้นะครับ เกมนี้ไม่มีแทงเลยนะฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ผมจะเล่นประมาณนี้ก่อนนะครับ มา ผมชอบมากเลย เวลาที่แบบว่าผมเล่นยอนแล้วแบบ roam มันเป็น roam ที่แบบว่า roam ซีซีอ่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นยอนแล้วแบบเราเจอ roam แบบ roam หิวคิวอ่ะ roam ไม่กันยอนอ่ะ คือยอนก็เล่นยากนะครับ เรียบร้อย first blood อย่างเร็ว มาเดคาเฟนี่สู้ไม่ได้ครับผม ผมไม่สู้นะตอนเนี้ยผมบอกเลยยอนสู้อะไรใครไม่ได้ครับ Sentinel มา มันงัดแน่นอนผม sprint หนีไม่อยู่แล้ว รูดฟลอเรนติโนโอ้โห คีล่าเราแหกไปแล้วว่ะ คือตอนนี้เนี่ย ผมขอแค่ดาบบิสเบดนะครับ ผมน่าจะยิงเข้าแล้วล่ะ เพราะว่าฝั่งเขาไม่มีตัวแท้งเลยนะอัลลาเม็ดส้ม นายเลเวลสี่นายจับมันเลยนะ แต่ตอนนี้นายยังไม่สี่ นี่เราก็ยิงเช็คไปเรื่อยๆนะครับผม เสีย Sentinel เสียโอ้ย โอ้โหโอ้โหตายว่ะ เรียบร้อยครับอัลลัมยังไม่สีด้วยไง โอ้โหลิกเตอร์แม่งแรงชิบเป่งเลยครับ <laughs> รอของไปก่อนนะ อัลลัมรอดอยู่นะครับ เมื่อกี้คาเฟ่จะตายนะ ผมว่าวาร์ปอยู่ในย่าว่ะ ขอเดาเลย ขอเดา Feel the Sun เรียบร้อย นี่แหละ main ยอนนะครับ
Protect yourself.
Sentinel เกิดเนาะ ผมใกล้จะได้บิสเบดแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอารัมเมสส้มเนี่ยมี ulti แล้วนะ ผมคิดว่า ผมน่าจะเล่นง่ายขึ้น ถ้าอารัมจับดีนะ เพราะว่าถ้าอารัมจับดีเนี่ยยอนลูดฟรีแป๊บเดียวยอนเกิดนะ ผมบอกเลย จับไหมอารัม อารัมยังไม่จับว่ะ เราลูด รูด รูด โอ้อารัมเพิ่งมาจับ โอ้โหลิกเตอร์เองเอาเยอะเกินไปบอกเพื่อน เยอะเกินไปไหมบิสเบดมาแล้วผมต้องเพนว่ะผมเลือดไม่มีแล้วเพื่อน ยิง Feel the Sun ไปก่อน เก้าสิบดาวก็เล่น safe safe ก่อนนะสลับยอนนะครับ เดี๋ยว late game ยอนพังงาดเองนะ ผมก็เดินตามอารัมนะครับ เดี๋ยวเราแบกเองอารัมไม่ส้ม นายจับตัวสำคัญสำคัญไม่ให้เขาล้วงเราถึงพอ และนายก็จะได้ดาว <laughs> โอ้โหลิกเตอร์มันเอาเยอะเกินเออจับสวยมากอารัมมันต้องอย่างนี้นี่แหละเขาเรียกว่า combo เทพ จับแล้วเดี๋ยวเราเราลูดนะครับ ตอนนี้ผมสาม kill อะ ผมว่าเกมนี้ผมมีสิทธิ์เกิดจัดๆเพราะว่าฝั่งเขานี่ด้วยแหละตัวบางด้วยนะครับ ยิงเข้าง่ายเนาะ
The grouping.
Sentinel มาเพื่อน ผมก็จะได้ดาบคีแล้วนะครับ ถ้าได้ดาบคีนี่ก็รับประกันเลย ยิงไส้แหลก ลิกเตอร์มาวะ <laughs> อยู่ไม่ได้เลยเพื่อนผม sprint หนีก่อน รูด รูด อารัมมี ulti นี่ว่าสวยจัดจัด สมแล้วที่นายเป็นเม็ดส้มอารัมเอาแล้ววะลิกเตอร์ ฟิลเดอร์อุ้ยไม่ได้ครับกิกซี่มา โอเคสวยครับ ซากหมด <laughs> อารัมหมายถึงว่าแบบฝั่งมันแบบว่า low หมดนะครับถ้าคีล่ามาน่าจะเก็บได้สองตัวเลยนะ อารัมถามว่า stream เปล่าไม่ stream ครับผมช่วงนี้ งด stream มาสามเดือนแล้ว
Nothing clears your mind
ตีป้อมก่อนเพื่อน
like aiming.
ไม่แน่อาจจะ stream เร็วๆนี้นะครับผม เรามีอารมณ์ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์ <laughs> จับมันอารัมเม็ดส้มสวยมาก นี่ไงบอกแล้วหนึ่งจับหนึ่งศพเพื่อนมา เดี๋ยวผมจัดการเองตอนนี้ผมเกิดโคตรๆเดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นสลิงสติงดีกว่านะครับ เพื่อเอาให้แบบ คลิทุกนัดที่ยิงไปเลย ผมว่าผมปรับเปลี่ยนของน่าจะเกิดแล้วล่ะเกมนี้ รูดโอ้โหดู มาป้อมกลาง อยู่กับอารัมเราปลอดภัยแน่นอนครับ อารัมฟิกจับว่ะ เรียบร้อยครับผมนี่แหละสมแล้วที่เป็นเม็ดส้มเพื่อน เวลาเจอโลมดีๆอย่างนี้ผมก็ชอบนะครับ อืม ถือว่ายอนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเล่นได้นะในแรงสูงๆนะครับถ้าเราแบนฮายาเตะหรือเราแบนเอลสูไปนะครับสองตัวนี้เนี่ย ยอนค่อนข้างแพ้มากนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเนี่ยฝั่งตรงข้ามเลือก carry มาอย่างนี้เราเล่นได้นะ เพราะว่ายอนมันก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามตัวล้วงไม่มีนะ เล่นง่ายนะครับ อืมป้อมกลางต่อเลยมา ผมรูดได้เพื่อนมาอารัม นายเข้าไปจับ รับรองหนึ่งศพ รูดฟรีอีสปอร์ต รูดเดี๋ยวเรารอรูดครับ อารัมจับเลยจับมัน ชิปเป่งแล้วครับลิกเตอร์มาตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยว่ะผมตายว่ะไม่น่าเลยว่ะ ทีมเราสู้ได้ไหมเนี่ย ผมว่าไม่ไหวว่ะ คีล่าได้ไหม คีล่าได้มาตัวแล้วก็ตายหมดนะครับ ไม่อันนี้พลาดนะ คีล่าตายงั้นผมเอาบูไปเลยนะครับ มา ออกเป็นแบบนี้นะสลิงสติงเสร็จปุ๊บผมออกเป็นดาบดูดเลือด The Beast นะครับจากนั้นเป็นฟอสเคปเลย คือเกมนี้เนี่ยไม่ต้องออกจอเกาะเลยก็ได้นะครับผม ทำไงก็ได้ให้แบบเราได้ยิงยังไงเราก็ชนะนะครับ เนี่ยเห็นไหมตาย เพราะว่าอารัมเขาจับให้เราอยู่แล้วนะครับ นี่ไงดูไม่มีมูลาก็เข้าจัดๆครับผมเดี๋ยวมีฟอสเคปนี่ อารัมก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ มันแช่แข็งบอกเพื่อน รูดลิกเตอร์ เดี๋ยวผมสปรินต์ไปฆ่าเลยครับงัดเราจังเลยนะ ไม่ต้องรองัด <laughs> เจ็ดคิวมาเอเลนดอร์ได้ข่าวว่าแซบหนึ่งศพมาตอนนี้ผมคลั่งแล้วครับ คือเกมนี้เนี่ยออกฟอสเคปมาเพื่อให้อารัมเราเล่นง่ายนะครับผม คือผมมันไม่ต้องออก damage แล้วก็ได้นะครับยังไงตอนนี้มันก็ยิงเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่แน่หรอก late game มากๆเดี๋ยวผมอาจจะขายฟอสเคปทิ้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ออกมาก่อน ยังไงเก้าสิบดาวต้องเป็นของเราเพื่อน อาราเมโซมี ulti ถ้านายจับบอกเลยการันตีหนึ่งศพ เดี๋ยวเอาป้อมบนเลยไปเลยนะครับ โอเคสองป้อมครับผม กลับก่อนดีกว่าฟอสเคปมาแล้วกลับก่อนกลับก่อนเพื่อน ไม่พร้อม เดี๋ยวเกมนี้นี่ผมบอกเลยผมแบกเอง มันเข้ามาอย่างนี้ก็รูดดีครับผม ผมมีฟอสเคปอืมโอ้เมื่อกี้ฟอสเคปมันใช้งานไปแล้วว่ะ เรายังมีสปินอยู่นะครับผมยังไม่ใช้เนาะ อัลลัมยังมี ulti อยู่ เฮ้ย คิกซี่ จับสวยจะจัดเรียบร้อยครับผมหนึ่งจับหนึ่งศพจากยอนมาเดเรามีฟอสเคป ตีดูดเลือดก่อนครับ เรามีเดอะบีทเพื่อน คือพอมีเดอะบีทเนี่ย มันก็เล่นง่ายขึ้นไปอีกนะ เพราะว่ายอนก็คือตีคีปเดียวเลือดเต็มนะครับ สามทางเลยไหมจะมาวัดเหรอครับเอเลนดอร์ รูดไปดีมาดี อารัมเรา warp กลับเราก็กลับครับผมเราไม่อยู่นะ ผมว่าเดี๋ยวผมออกเป็น ก่อเกิดดีกว่านะขายฟอสเกตทิ้งนะครับ เอาชัวร์ดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้เริ่ม late มากๆแล้วนะครับถ้าเราตายทีหนึ่งนี่เราอาจจะแพ้นะ เฮ้ยลิกเตอร์อยู่ย่าด้านขวานะครับ นี่ลูดเอาดิ ลูดหน้าลั่นนะบอกเลยลูดไปดิโดนนะเมื่อกี้ <laughs> เสียงเปลี่ยน ลิกเตอร์ลงล่างผมเอา buff แดงก่อนเพื่อนมา เดี๋ยวผมไปเคลียร์นี่ดีกว่า มันอยู่ล่างห้านะครับ ผมเคลียร์ไอ้นี่ให้ เคลียร์หนอนน้อยให้ คีล่าเราดันบน เขาต้อง split ไปบนอยู่แล้วนะ เพราะว่าคีล่าเราดันแล้วนะครับ ผมว่าเขาน่าจะตี Dark Slayer นะครับ เฮ้ย ไม่ตีเหรอ เรายิง Feel the Sun เช็คไปไม่โดนใครนะครับ
Nothing clears your mind.
เฮ้ย มันตีอยู่นี่หว่า อะไรวะ เฮ้ย
Narrow.
<laughs> เมื่อกี้ยิง Feel the Sun เช็คไม่โดนได้ยังไง เฮ้ย ลิกเตอร์ โอเค ตายอยู่ มา ฟอเรนติตู เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราสิบ kill แบบคลั่งๆ หน้าไหนใครก็ได้ทั้งนั้นตอนนี้ผมบอกเลย ไม่ต้องออกดาบแดงก็ได้นะครับเกมนี้ ยังไงยิงไปเดียวก็ตายอยู่แล้วนะครับ รูด อ้าวเรียบร้อย โอ้โห ผมว่าจะรูดต่อ เอาสักอีกสักคิวสองคิวนะครับ โอ้โห รีบจบบ้านเกิน ก็ถือว่าวันนี้มาเล่นยอนนะครับผม เอาจริงยอน patch นี้ค่อนข้างเก่งนะครับ ถ้าแบบเราแบนฮายาเตะแบนเอลสูทิ้งไปเนี่ย สู้ทอนได้นะครับผม
The world is
เอ็ม วี พี เก้าสิบ ดาวมาแล้วครับทำ
but a dream.
damage ไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แบกอารัมเม็ดส้มไปหนึ่งเกมไป <laughs> ก็สิบ kill นะครับ ตายสอง อารัมก็เล่นชงให้เราดีนะครับผม เล่นกี่เกมเนี่ย โอ้อารัม win rate เยอะนะ อารัมเม็ดส้มเล่นไปตีกลมๆก็เจ็ดร้อยเกมนะครับ เล่นน้อยนะ ติดเม็ดส้มแล้วนะครับผม อ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยยอนก็ยังเป็นตัวเทพตัวหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าได้ roam ดีนะครับผม เกมนี้ก็ได้ roam ดีนะครับ ยังไงก็เจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ